สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตามหาตาเหยี่ยว Mihawk นะครับทุกคนก็คือมันจะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดของทางเกม Epic ของเรานั่นเองเนาะตอนนี้ตาเหยี่ยวจัดเป็นตัวละครประเภทสายพิเศษที่อยู่ในอาชีพนักดาบนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ปล่อย skill รุนแรงมากนะครับทุกครั้งที่เขาได้ฆ่านั่นเองก็ mana เขาจะเด้งและก็ได้รับ true damage นะครับโดยผมจะสุ่มจากบาร์ที่เป็นรูปนามิสีฟ้า เพราะว่าผมอยากได้นิโคโรบินด้วยนะครับผมอันอื่นเหมือนจะไม่มีตัวอะไรดีที่ผมต้องการแล้วนะ แต่ว่าตัวของบาร์นี้มันยังมีโรบินที่ผมอยากได้มากๆครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ผมเตรียมมา หกร้อยเจ็ด ถังนะครับ ก็คือจะเหลือไว้แค่ เจ็ด ถังนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ทั้งหมดกี่ตัวครับผม ก่อนหน้านี้สุ่มคาริน่ากับคุมะหรือเปล่า ก็เราก็ดวงดีนะครับ ทุกคนค่อนข้างที่จะได้แบบ สิบห้า ดาวง่ายหน่อย แต่ว่าตาเหยี่ยวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มันดีมากๆ ผมคาดว่าทางเกมน่าจะทำให้มันแบบสุ่มได้ยากแน่นอนเลย เอาเป็นว่ามาดูกันครับ จะได้ยากหรือว่าได้ง่ายนะครับ ทุกคนไหนอุซบมาแล้วหนึ่ง เอาวะ ขอแรงระดับ เอส เอส หน่อยทุกคน ก็มันต้องมาแหละในลูกศิษย์มาครับโซโล โซโลมาแล้ว ตาเหยี่ยวมันจะไปไหนรอดครับ ตอนนี้ เก้าสิบ ถังแล้วครับ มาไหมเอ่ย มาไหมเอ่ย ยังครับผม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ถังแล้ว ยังไม่มาครับ อะไรครับเนี่ย ใจคอไม่ดีแล้วนะครับผม ถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งแรกไม่ได้นี่คือ ชักจะยังไงแล้วนะครับ ทุกคน เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว อะไรครับเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เรียบร้อยทุกคน หนึ่งรอบผมไม่ได้แล้ว ก็คือผมจะสุ่มทั้งหมด สี่ รอบ รอบละหนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองเนาะ เรียบร้อยครับ รอบแรกผ่านไปเราไม่ได้ครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้โห ยากจริงว่ะ ยากจริงๆครับทุกคน ก็มาวะ ขอสักสี่แล้วกัน ต้องมาแหละทุกคน มันต้องมาแหละ ผมว่ามันจะไปไหนแล้ว เฮ้ย นี่ไง มาแล้วหนึ่งครับ อย่างน้อยๆก็โผล่ออกมาอยู่วะ มีตัวโรบินมั้งที่ผมจำไม่ผิดผมได้ตัวเดียว โรบินนี้ผมว่ามันสุ่มได้ยากสุดแล้วนะ ตอนนี้มันก็ยังไม่ออกด้วยนะครับผม ถึงแม้ว่ามันเป็นตัวแบบที่ผ่านไปนานแล้วอ่ะ ปกติมันก็ต้องแบบเอามาปล่อยแล้วหลังจากสัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่อย่างนี้นะ แต่ว่าโรบินไม่โผล่เลยครับทุกคน เกินไป มีหนึ่งแถมหนึ่งไว้ทำไมครับเนี่ย มีหนึ่งแถมหนึ่งไว้ทำไมครับเนี่ย สองร้อยกว่าครั้งแล้วนะครับ ยังไงเอ่ย โรบินก็แม่อุตส่าห์ตั้งใจจะแบบตาเหี่ยวไม่ออกก็ขอโรบินหนึ่งแถมหนึ่งสักสามแถมสามอย่างนี้ได้หกก็แบบ ถือว่าดีใจแล้วนะทุกคน สมมุติว่าผมแบบไม่ได้ตาเหี่ยวสักตัว เฮ้ย นี่ไงมาสองอยู่ครับ เฮ้ย เอาว่ะ อีกตั้ง อีกตั้งสามร้อยถังอ่ะ อีกตั้งสามร้อยยี่สิบถัง ผมว่ามันต้องได้อีกสักตัวสองตัวแหละ มันจะยังไงอยู่ในนี้มาพร้อมกับลูกศิษย์ของเขานะครับผม โซโล โซโลจริงๆตอนแรกก็กะว่าตาเหยี่ยวมันต้องยากอยู่แล้วในความคิดของผมนะแต่ว่าก็ขอแบบเฮ้ยยังไงก็โรบินมันผ่านไปนานแล้วนี่หว่าก็ออกสักสามแถมสามนี่ก็จะไม่เสียใจเลยนะต่อให้ไม่ได้ตาเหยี่ยว Mihawk แต่ว่าตอนเนี้ยโรบินไม่ออกสักตัวครับตาเหยี่ยวบังเอิญว่ามาสองเฉยก็เอาวะอย่างน้อยก็ ถือว่านะพอได้แล้วแหละเพราะว่าปกติผมมองว่ามันต้องยากอยู่แล้วนะครับตัวใหม่ๆอย่างนี้ rate มันปรับนี่แบบสุดๆจริงๆครับทุกวันเนี้ยใครจะตามหานี่ก็ดวงไม่ดีจริงๆก็เอาหาแบบ หามาสิบห้าดาวไม่ได้นะครับผมถ้าดวงไม่ดีจริงๆนี่ก็แบบสุดยอดจริงๆครับใครที่ของดองมาเยอะก็ต้องทนลำบากครับไม่ต้องรีบเอาสัปดาห์ที่หนึ่งก็ได้เรารอสัปดาห์ที่สองเพราะว่าสัปดาห์ที่สองมันจะมีหนึ่งแถมหนึ่งโอกาสสุ่มมันก็ออกเยอะขึ้นนะครับผมสัปดาห์แรกอ่ะมันจะบังคับให้เราแบบเสียตังค์ในการเติมเพิ่มนะครับผมแต่ว่าก็อย่างว่าครับมีก่อนใช้ก่อนครับใครอยากได้ก็ต้องลงทุนเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีการดองของเยอะก็ ทุ่มสุดตัวนี้ก็ระวังไว้นิดนึงนะครับทุกคนผมยังไม่ค่อยแนะนำอยากให้ทุ่มสุดตัวสักเท่าไหร่เพราะว่าต่อไปหนวดขาวก็จะเข้าแล้วนะครับหนวดขาวก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆครับ skill เผาของมันก็แบบสุดๆครับผมยังไงก็เก็บถังเก็บแพ็คส้มไว้รอหนวดขาวด้วยเพราะว่าการที่เราไปเปิดหนวดขาวอ่ะก็มีโอกาสที่จะได้ตาเหยี่ยว Mihawk เหมือนกันนะครับผมก็ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับก็ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆกันไว้อย่าเพิ่งรีบร้อนส่วนตอนนี้สองตัวไม่โผล่ครับทุกคน มาแค่สองตัวแรกจริงๆตัวต่อไปไม่มาเลยครับทุกคนแม่อะไรครับเนี่ยอันนี้ก็ห้าร้อยแล้วนะ ห้าร้อยถังเลยครับโอ้โหสามร้อยยี่สิบถังข้างไอ้ข้างหลังเรานี่แบบไม่ออกเลยเหรอ เอส เอส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆอ่ะ หนึ่งร้อยถังก็พูดไม่ได้ครับผมว่ามันจะออกหนึ่งตัวก็อย่างว่าครับ แม่เรียบร้อยทุกคนแต่ก่อนก็ง่ายอยู่นะ ตอนนี้สิครับ ไม่เป็นไรครับเขาต้องเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันอยู่ที่นั่นขออีกสัก อ่ะห้าสิบถังสุดท้ายแล้วก็ต้องแบบยอมมันแล้วทุกคนอีกตัวหนึ่งก็ได้ ขอสักสามตัวหน่อยละกันสองตัวก็ยังไงยังไงอยู่ครับกว่าจะครบยี่สิบนะสิบห้าดาวต้องยี่สิบตัวเลยนะ อะไรครับเนี่ยมาหรือเปล่าโหยี่สิบถังสุดท้ายแล้วครับ ต้องมาสิ ยูนาซึมะไม่เอาครับ ไม่เอาครับผมสิบถังสุดท้าย ปั๊บปั๊บเรียบร้อยอะไรครับเนี่ยได้มาแค่สองตัวโหผมว่าฟุกได้ซ้ำนะดีไม่ดีหกร้อยถังนี้ผมว่าน่าจะมีหลายคนที่ไม่ได้สักตัวหนึ่งก็มีนะครับก็ ใครสุ่มไปแล้วหกร้อยก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมใครได้กี่ตัวผมอยากรู้แล้วว่าดวงผมนี่มันเกลือจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าผมได้แค่สองตัวเองแต่โรบินไม่ได้เลยครับทุกคนเกินไปจริงๆอะไรครับเนี่ยตัวที่ speed เร็วที่สุดในเกมก็คือโรบินนะแต่ว่าโรบินไม่มีผลกับตัวของตาเหยี่ยวนะครับเพราะว่าตาเหยี่ยวมี true damage นั่นเองแต่ก็อยากได้ครับทุกคนอยากมีไว้สักสองตัวไว้ลงทีม arena สามสามไงก็จะแบ่งทีมละตัวอย่างนี้ก็จะดีครับมา แพ็กส้มเรามีเยอะครับแต่ก่อนอื่นนั้นเราต้องเปิดตาเหยี่ยวมาล่อมันก่อนครับผมผมได้ทั้งหมดสองตัวการันตีแบบสี่เป็นหกนะครับผมนี่เปิดมาแล้วหกครับเพราะฉะนั้นเราจะไปลุย แพ็คส้มกันต่อครับทุกคนเรามาดูว่ามันจะออกทั้งหมดกี่ตัว จัดไปเลยดีกว่าครั้งที่หนึ่งครับไม่ออกครับผมมันจะไปไหนรอดครับครั้งที่สองเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเลลี่อยู่สามครับ ต้องไปให้สุดครับผมสี่ครั้งโอ้โหแฮนค็อกเบิล ห้าครับผมคุซันยังดีไว้หกตัวแล้วก็ยังไม่มาครับเจ็ดโอ้โหพันแพ็คจะมาปะเนี่ยแปด เฮ้ยไม่มีวี่แววเลยว่ะเก้า แล้วก็แล้วก็เฮ้ยเหลือ ห้าพัน พอดีเฮ้ยผมมีแพ็คนี้ครับผมตรงสายอีกสี่ตัวจัดไปเถอะครับทุกคนรออะไรล่ะออกไหมออกไหมอือหือ ออกไหมล่ะครับ เลลลี่ ลูฟี่คุซันแล้วก็คอกคนไดครับผมมาทำไมครับเนี่ยใครจะไปยอมครับเหลือตั้ง ห้าพัน ใครจะไปยอมมันล่ะครับมันต้องมาดิหืมยังไงครับเนี่ยมามันจะไม่มาให้ผมจริงๆเหรอ ห้าพัน เนี่ยคือไม่ได้เราจะไม่หยุดครับทุกคนมันจะไม่มาจริงๆเหรอมันจะมาไหมมันจะมาไหมล่ะมันจะมาไหมล่ะโอ้โหคุมะมาบ่อยเกินมาไหมล่ะครับเลลี่ วนอยู่นี่แหละครับใครนุต่อไปคุซันดิโอ้โหใครนุเบิล อะไรต่อครับคุมะ อ้าวโหแฮนค็อกอะไรครับเนี่ยท้อจัดจัดเซนโงคุต่อได้คิสรุครับมาให้หมดทหารเรือมาให้หมด โอ้โหมาดิครับใครจะยอมแพ้ง่ายๆอะครับก็มาดิ ก็มาดิครับอือทุกคนหมดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แพ็คโผล่มาหนึ่งตัวถ้านับแพ็คตรงสายก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับทุกคน แม่ พักไว้ที่ สี่พัน ก่อนครับ อ๋อไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่านี้แล้วครับทุกคนก็ตอนนี้ผมมี หก เจ็ด เจ็ด ตัวครับเดี๋ยวมันมีให้แลกในร้านค้าอีกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยเดี๋ยวผมขอแลกสมุด สมุดสมุดนี่ ผมจะไปแลกตาเหยี่ยว mihawk สิบดาวครับก็เปรียบเสมือนห้าตัวเลยนะครับผมตาเหยี่ยว mihawk สิบดาวตรงนั้นก็คือมันใช้สมุดทั้งหมด สามพัน ตรงนี้ สองพัน ได้ห้าสิบผมไม่แลกดีกว่า ผมจะแลกดาบไม้ตีบอสนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราจะไปแลกตาเหยี่ยว mihawk สิบดาวทุกคนมามาดูกันครับผมมันจะมีแบบ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะในการแลกของรางวัลตรงนี้นะครับผมก่อนอื่นนั้นผมจะพาทุกคนไปดูว่าตาเหยี่ยว mihawk นี้มันเป็นยังไงครับทุกคนไปดูหน้าตามันหน่อยหลังจากที่เราตามหามันมานานๆนะครับผมหลายคนอาจจะแบบยังไม่ได้เข้าเกมนะครับผมอาจจะมาดูคลิปนี้อ่านนี่คือตาเหยี่ยว mihawk ครับผม stack level หนึ่งก็ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ขี้โกงอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถ้าเป็นขั้นสามเมื่อไหร่ก็คือสิบดาวก็ขี้โกงมากๆครับผมก่อนอื่นนั้นก่อนที่เราจะไปตามหามันผมขอไปขอเวลาไปแบบสุ่มโดยใช้แก้วนะครับผมก็ตอนนี้แก้วผมมีเท่าไหร่ ถังผมเหลือยี่สิบแล้วทุกคนแก้วมีหกร้อยอยู่ก็เดี๋ยวผมขอไปตีบอสเอ่ยสุ่มโดยใช้แก้วแล้วก็ไปหมุนวงล้อแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยทุกคนทำภารกิจของมันนั้นจะได้รับตั้งสามตัวครับผมนี่ภารกิจของตาเหยี่ยวครับผมก็มีลง arena ชนะเอาไปลง ไอภารกิจหกดาวในมารินฟอร์ดนะครับผมแล้วก็ได้ค่าสามตัวในหนึ่งรอบเนาะก็จะได้รับเป็นตาเหยี่ยว Mihawk มาสามตัวนะครับถ้าเราทำเสร็จหมด สิบทับสิบ เดี๋ยวผมจะขอเวลาไปทำให้มันเสร็จหมดก่อนนะครับผมในเรื่องของการสุ่มแก้วเอยแล้วก็สุ่มอะไรหมุนต่างๆเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะตัดตอนที่ผมทำได้มาให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งครับผม อ่ะตอนนี้ผมไปสุ่มแก้วหมุนวงล้อทำอะไรต่างๆมาเสร็จหมดแล้วครับผมนี่ได้สิบสี่ดาวครับยกเว้นภารกิจผมยังทำไม่เสร็จครับทุกคนเพราะว่าแม่งยุ่งยากมากครับคือไม่ไหวแล้วอ่ะตามหาภารกิจหกดาวไม่ทันแล้วนะครับผมมันต้องใช้ quest หกดาวด้วยนะครับผมในการลงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเสียเวลาตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปรีวิวสิบห้าดาวตาเหยี่ยวเป็นพรุ่งนี้ละกันนะครับผมผมขอเวลาอีกนิดนึงเพื่อที่จะทำแบบภารกิจของมันดูแพ็คส้มเหลือ สองพัน ครับผมหมดไปประมาณ สี่พัน แพ็คได้ ก็ได้มาแบบน้อยนิดมากนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้มีอีกสองครับแม่ตอนนี้เราขาดแค่หนึ่งตัวครับทุกคนหืมหัวใจจะวายมีสี่ตัวครับดูไอตัวหกดาวก็เพียบพร้อมครับตัวสิบดาวก็เพียบพร้อมหูขาดตัวเดียวครับทุกคนหาไม่ทันแล้วจริงๆก็เสียดายแพ็คครับขอดองไว้หนวดขาวต่อละกันยังไงก็เราเป็นพรุ่งนี้ใจเย็นๆดีกว่าเนาะสำหรับพรุ่งนี้ก็ฝากรบกวนเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับรีวิวตาเหยี่ยวสิบห้าดาวนะครับผมสวัสดีครับ